คันตีเหยื่อปลอมมีเวทเท่าไหร่บ้าง ความยาวเท่าไหร่ เป็นคันท่อนเดียวหรือสองท่อน คุณจะไปตีเหยื่อประเภทไหน ปลาช่อน ปลาสูบ กระพง หรือชะโด คันที่นักตกปลามือใหม่ชอบมาก เพราะราคาประหยัดนี่เลยครับ เอส เอ็น เอส Mountain Bass ห้าหกร้อย บาทนะฮะ ตัวนี้เวทที่ผมนำมานี้คือ สิบ ยี่สิบ ก็จะแข็งขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ใช้เล่นอะไรกระพงใหญ่ นะครับ หรือชะโดก็เล่นได้นี่ฮะ เนี่ยคันเหนียวมากนะฮะ แอคชั่นแข็งนะฮะเนี่ย สวัสดีครับ ผมเฮียคองนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำคันตีเหยื่อปลอมที่อยู่ข้างหน้าว่าคันตีเหยื่อปลอมมีเวทเท่าไหร่บ้าง มีความยาวขนาดเท่าไหร่ เป็นคันท่อนเดียวหรือสองท่อน ถ้าสำหรับมือใหม่ที่จะตีเหยื่อปลอม แต่ไม่รู้ว่าจะไปเล่นคันเวทเท่าไหร่ ก่อนอื่นเลยเราต้องต้องรู้นะครับว่าเอาความสะดวกความสบายเป็นคันท่อนเดียวสองท่อน แล้วค่อยมาเลือกเวทคันกับการที่เรารู้ว่าเราไปตกปลาชนิดไหน สมมุติว่าเราไปตีปลาช่อน คันก็ใช้ได้เลย ท่อนเดียวสองท่อน เป็นคันหกฟุตได้หกฟุตหกได้เจ็ดฟุตได้ เวทที่ใช้ตีปลาช่อนมาตรฐานเลยก็จะอยู่ที่ แปดสิบหก หรือ แปดสิบเจ็ด เพราะถ้าเหยื่อน้ำหนักที่ตีปลาช่อนมันก็จะ ห้า กรัมถึง สิบ กรัมเต็มที่ อย่างผมหยิบมาให้ดูนี่ครับ อันนี้คัน Fish King นะฮะ รุ่น Signature อย่างคันตัวนี้นะฮะมีคันท่อนเดียวและสองท่อน มีทั้งเอ่อหกฟุต หกฟุตหกแล้วก็ เจ็ด ฟุตทั้งท่อนเดียวสองท่อน เวทคันก็จะมี แปด หก สิบ ยี่สิบ แล้วเวทใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ เป็นเวท หกสิบสอง นะครับ ผมออกแบบมาให้ตกได้ทั้งปลาช่อนและปลากระพงสำหรับตีเหยื่อที่ค่อนข้างจะเบาได้นะครับ แปดสิบหก ก็นะปลาช่อนโดยตรงอยู่แล้วเล่นกระพงได้นะฮะ กระพงไซส์ สามโล ห้าโล พวกนี้เล่นได้สบาย ส่วนถ้าเป็นเวท สิบ ยี่สิบ เราก็เน้นไปเล่นชะโดหรือพวกกระพงไซส์ใหญ่ๆปลาเก๋าก็ได้นะครับเนี่ยขั้นต่อไปเนี่ยครับเนี่ยฮะเป็น Carbon Pro นะครับ ตัวนี้ออกใหม่เป็นปี สองพันยี่สิบสาม ที่เพิ่งออกมา เป็นไอคอร์สทั้งคันนะฮะ เป็นของไททันนะครับ คันตัวนี้จะอยู่ที่หกฟุตหก เป็นคันสองท่อนอย่างเดียวนะฮะ มีทั้ง spin และ bait เวทของคันนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด นะครับ ด้ามสวยนะฮะ ด้ามเบสบอลสมัยใหม่ออกแบบมาสวยนะฮะ blank เป็นลายแอคคอร์สนะฮะ ไกด์เป็นทรงเค ตัวนี้มีเฉพาะสองท่อนนะฮะหกฟุตหกเท่านั้น ต่อไปก็เป็นคันที่นักตกปลามือใหม่ชอบมาก เพราะราคาประหยัดนี่เลยครับ เอส เอ็น เอส Mountain Bass มีทั้งคันท่อนเดียวสองท่อนนะครับ ถ้าเป็นคันหกฟุตเวทจะอยู่ที่ แปดสิบหก นะฮะ ท่อนเดียวสองท่อน แต่พอเป็นหกฟุตหกทั้งท่อนเดียวสองท่อน เวทจะเป็นอยู่ สิบ ยี่สิบ แล้วก็จะมีคันเจ็ดฟุตท่อนเดียวและสองท่อนเวทจะอยู่ สิบ ยี่สิบ เหมือนกันนะฮะ เป็นคันราคาประหยัดนะ ห้าหกร้อย บาทนะฮะ ตัวนี้คัน Mountain Bass นะฮะ เอส เอ็น เอส โอเค ต่อไปตัวนี้อ่า เป็นคันตีเหยื่อปลอมราคาประหยัดเหมือนกันนะครับเดโทน่านะครับตัวนี้ weight คันก็จะมี weight เดียวนะครับอยู่ที่ สิบ ยี่สิบ เป็น base อย่างเดียวนะครับด้ามจะเป็นตรงมือจับจะเป็นด้ามก๊อกนะฮะ release จะเซาะสองร่องนะครับโชว์ blank นะครับด้ามจะเป็น puddle เหมือนกันนะครับด้านล่างจะเป็นด้ามยาง ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับเล่นกระพงใหญ่ชะโดนะฮะก็คือคันจริงๆอ่ะมีอีกหลากหลายยี่ห้อคลิปนี้ผมมาทำผมก็เอามาแนะนำเฉพาะนักตกปลามือใหม่ๆนะครับที่อยากจะเริ่มนะครับตกปลาแล้วไม่รู้ว่าจะใช้คันประเภทไหนเวทเท่าไหร่นะครับดังนั้น เราต้องคำนึงก่อนอันแรกเลยนะครับคุณจะไปตีเหยื่อประเภทไหนปลาช่อนหรือเปล่าครับกระสูบกระพงหรือชะโดดังนั้นเมื่อรู้ว่าจะไปตกปลาประเภทไหนปั๊บเราค่อยมาเลือกคันนะครับว่าจะใช้คันหกสิบสอง แปดสิบเจ็ด สิบ ยี่สิบแล้วก็มาเลือกตามความเหมาะสมว่าจะเล่นเป็นคันท่อนเดียวหรือสองท่อนพกสะดวกก็เป็นสองท่อนถ้าบางคนไม่ไม่ถนัดสองท่อนอยากจะเล่นท่อนเดียวก็ได้แล้วแต่เลือกคันมีหลากหลายนะฮะใน Youlovefishing เนี่ยฮะมีคันให้เลือกมากมายนะครับหลายแบบหลายราคาตั้งแต่คันราคาประหยัดไม่กี่ร้อยบาทยันถึงคันเป็นพันๆก็มีนะฮะมีให้เลือกหลากหลายเดี๋ยวเราลองมา test action คันนะฮะอย่างตัวนี้เป็นคันตัวใหม่สุดนะฮะของ Fish King Signature นะครับ action ดีนะฮะเนี่ยผมตบให้ดู action ดีมากนะฮะอ่าเดี๋ยวเราจะมา test ว่า weight หกสิบสองเนี่ย action มันอยู่ประมาณนี้ใช้ตกปลาช่อนได้นะฮะปลากระพงเห็นไหมฮะจะไม่ไม่แข็งมากนะครับเนี่ยดึงได้ action โค้งสวยนะฮะนะครับเดี๋ยวผมจะตบดู action ของคันให้ดูนะฮะ power lift ของมันเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะสะบัดคันดีมากนะครับอันเนี้ยคันตัวเนี้ยหกสิบสองซึ่งเป็น weight ใหม่นะฮะก็เหมาะสำหรับตกปลาช่อนเล่นกระพงก็ได้นะฮะอ้าวต่อไป อ่า ตัวนี้เลย Carbon Pro Carbon Pro ตัวที่ผมจับตัวนี้เป็น weight แปดสิบเจ็ดนะฮะตัวนี้เป็น spin นี่ครับ action ก็จะแข็งขึ้นมา เนี่ยฮะ เหนียวมากนะครับตัวนี้เป็นคันสองท่อนมีสองท่อนอย่างเดียวนะฮะด้ามจับเป็นเบสบอลสมัยใหม่สวยงามมากนะครับตัวนี้ weight แปดสิบเจ็ดนะฮะก็รู้อยู่ตกปลาช่อนปลากระพงสบายมากนะครับอ่าต่อไปนี่ครับ เอส เอ็น เอส weight ที่ผมนำมานี่คือสิบ ยี่สิบก็จะแข็งขึ้นมาอีกระดับหนึ่งใช้เล่นอะไรกระพงใหญ่ นะครับหรือชะโดก็เล่นได้นี่ฮะ เนี่ยคันเหนียวมากนะฮะ action แข็งนะฮะเนี่ยตัวนี้เป็น weight สิบ ยี่สิบ เหนียวมาก action ก็นี่ฮะ ฮะจะพิ้วนิดๆต่อไปก็จะเป็น base นะฮะนี่เดโทน่านะฮะ weight สิบ ยี่สิบตัวนี้ก็เหมาะสำหรับเล่นชะโดนะฮะคันจะแข็งนิดนึงครับเนี่ยฮะ action ดูให้ดูเลยนะครับ นี่ฮะ แอคชั่นเห็นไหมฮะความโค้งสวยงามมากนะครับ ผม test ให้ดูวันนี้คันนะฮะจับนะฮะต้องให้จับปลายไกด์นะฮะแล้วก็ล้างดูนะฮะอย่าไปวัดกระชากปลาไม่ได้นะฮะเพราะนี่เป็นการ test action คันอย่างเดียวเดี๋ยวนักตกปลามือใหม่เห็น test อย่างนี้ให้คนดึงแล้วจับกระชากอย่างนั้นคันจะอาจจะหักได้นะครับอันนี้เป็นความชำนาญส่วนตัวนะครับที่ผมแนะนำให้โอเคคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักตกปลามือใหม่ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กด subscribe แล้วก็ช่วยสั่นกระดิ่งเพื่ออาจจะได้ชมคลิปดีๆในครั้งต่อไปด้วยนะครับวันนี้ผมเฮียคองลาไปก่อนครับ
ฝากน้าๆด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมวิดีโอใหม่ๆของเราด้วยนะคะ